สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้พระท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้พี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้าก็มืด มืดครึ้มมาอีกวันหนึ่งนะฮะแต่ว่า
นอนตรงนี้แหละ
เมื่อวานนะฝนมาแค่ปรอยๆถนนหนทางก็เลยเหือดแห้งนะครับแต่ว่ามีลม ลม ลมพัดมาแบบอบอ้าวอบอ้าวน่าจะ เป็นอิทธิพลของพายุที่กำลัง เข้ามาสู่ถิ่นอีสานนะครับแต่ไม่รู้ว่า ลูกใหญ่ๆจะมาถึงเมื่อไหร่พี่น้องถ้าหากจะมายังไงก็ขอให้มาให้ทัน <laughs> อย่ามาแล้วเสียเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำคลอง ที่ยังคงไหลเอื่อยไม่ใช่คลองส่งจากอ่างนะเพราะว่า คลองเขากำลังซ่อมแซมนะครับเป็นคลองที่ เป็นผลที่เกิดจาก ฝนตกธรรมชาติไหลสะสม ต่อๆกันมานะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์ กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ